อ่ะ อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้นี่พามาดูพี่น้อง พามาดูพามาชม สำหรับข้าวที่ถอดรวงแล้วพี่น้อง ถอดรวงแล้ว นี่ อันนี้ถอดรวงแล้ว อันนี้คือข้าวดอเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข้าวดอนะ ข้าวเหนียวดอเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ไม่ใช่มะลิกขสิบห้านั่นนี่ บ่แม่นไอ้กขสิบห้าเด้อ อันนี้เป็นคือข้าวเหนียวพี่น้อง มันคือข้าวเหนียว เออก็นี่แหละ ข้าวเหนียวดอ มันเขาเรียกว่ามันมันสิถอดถอดห่วง ถอดยอดเออก่อนไอ้ก่อนข้าวไอ้ข้าวงั่นเอิ้นว่าข้าวงั่นข้าวงั่นข้าวหนักเนาะก่อนประมาณหนึ่งเดือนนี่เห็นบอกวันนี้วันที่เท่าไหร่พี่น้อง วันนี้วันที่สิบสองเออสิบสองกันยายนเออสิบสองกันยายน <coughs> คือแต่อันนี้มันเป็นไอ้ไอ้ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวอืมเห็นบ่อันนี้คือข้าวเหนียวดอเออข้าวเหนียวมีสองแบบพี่น้องข้าวเหนียวดอกับข้าวเหนียวงั่นเออข้าวเหนียวดอก็ผมก็บ่รู้คือกันว่าเขาเอิ้นว่าข้าวอิหยังเออแต่ว่าถ้าเป็นข้าวเหนียวหนักนี่คือเขาเรียกกขหกเออมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็มีสองแบบคือกันเออข้าวนาปีนะแต่มะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็มีสองแบบก็คือเป็นข้าวข้าวเบากับข้าวหนัก ข้าวเบาก็คือข้าวกขสิบห้าข้าวกขสิบห้าเออแต่ถ้าเป็นข้าวหนักก็คือเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมีสองแบบมันมีสองแบบเห็นบ่คือเนี่ยแหละไอ้ข้าวเบาเนี่ยเขาจะข้าวเบาเนี่ยเขาจะเอามาใส่สำหรับนาที่ <coughs> น้ำมันแห้งไวเห็นบ่อันนี้น้ำมันแห้งเลยเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำมันแห้งบ่น้ำมันแห้งแล้วเนี่ยเห็นบ่แล้วมันก็ถอดรวงมันสิได้จังหวะพอดีพี่น้องเขาจะเอาไว้ใส่นาโนนเขาข้าวดอเนี่ยเขาเอาไว้ใส่นาโนนพี่น้องเขาเอาไว้ใส่นาโนนเห็นไหมนี่แหละคือการจะปลูกข้าวเราก็ต้องดูพื้นที่พี่น้องเบิ่งพื้นที่ว่ามันเหมาะกับสภาพแบบไหนข้าวดอเอาใส่ในพื้นที่ที่น้ำแห้งเร็วข้าวหนักเอาไว้ใส่ในพื้นที่ที่น้ำแห้งช้าเพื่อให้มันเขาเรียกเพื่อให้มันตรงกับโอ้นกพี่น้อยเพื่อให้มันตรงกับไอ้สภาพความต้องการของต้นข้าวให้มันเหมาะกับลักษณะทางกายภาพของมันเลยพี่น้องเเพราะฉะนั้นนี่ผมถึงบอกว่าการจะใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะรอบแรกรอบสองอะไรก็แล้วแต่ คือมันต้องใส่ให้มันถูกช่วงถูกเวลาถูกช่วงถูกเวลาเห็นบ่เห็นบ่เนี่ย คือลักษณะถ้าข้าวมัน ถ้าข้าวมันถอดแบบนี้แล้วนี่ ถ้าสิไปใส่ปุ๋ยฮับฮวงเนี่ยมันมันช้าเลยเด้อพี่น้องเด้อถ้าข้าวถอดแบบนี้นะอย่าหาทำอย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ถึงแม้ว่ามันจะมี บางต้นที่ยังยังไม่ได้ถอด พี่น้องจะสังเกตว่า บริเวณไหนที่ข้าวมันสมบูรณ์บริเวณไหนที่ข้าวมันสมบูรณ์ มันจะถอดยอดก่อน แต่ถ้าบริเวณไหนที่ ข้าวมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะถอดยอดทีหลัง แต่ยังไงยังไงมันก็ถอดยอดภายในเดือนนี้แน่นอนพี่น้อง นี่ เห็นไหม เพราะนั้นเนี่ยผมถึงย้ำผมถึงบอกเสมอว่า ข้าวเนี่ย ข้าวเนี่ย เมื่อถึงเวลาโดยเฉพาะ การใส่ปุ๋ยรับรวงคือช่วงเวลาสำคัญเนี่ย เมื่อถึงเวลา ถึงข้าวจะพร้อมหรือไม่พร้อม เฮาก็ต้องใส่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ข้าวต้นไหนที่มันแคระแกนน่ะ ยิ่งเราจะยิ่งเราไม่บำรุงมันมันก็ยิ่งจะแคระแกนแบบนั้นมันก็ถอดรวงทั้งแคระแกนแบบนั้นแหละเพราะนั้นน่ะคือ เวลาเฮาสิใส่ปุ๋ยรับฮวงพยายามเดินสำรวจดูว่าข้าวมันกลม ดูว่าข้าวมันสมบูรณ์ ประมาณร้อยละเจ็ดสิบร้อยละแปดสิบเนี่ยก็ใส่ได้แล้วพี่น้องเหมือนกันกับไอ้ ข้าวไอ้ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เออหลายคนก็ คอมเมนต์มาถามคอมเมนต์มาถามบอกว่า ไอ้ใส่ได้หรือยังข้าวยังไม่กลม ข้าวยังแคระแกนอยู่ วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วเนาะ ผมก็ คอมเมนต์ไปผมก็บอกไปว่า คือเมื่อถึงเวลาเนี่ยพร้อมบ่พร้อมก็ต้องใส่พี่น้องพร้อมไม่พร้อมก็ต้องใส่ เพราะว่า ถ้าเราจะไปรอให้ข้าวมันพร้อม ถ้าจะไปรอให้ข้าวมันต้นใหญ่เนี่ย มันเขาเรียกว่ามันอาจจะช้าไป ช้าในเรื่องของอะไร ช้าในเรื่องของ ไอ้ การกินปุ๋ยช้าในเรื่องของการสะสมอาหาร ช้าในเรื่องของถ้าข้าวมันกินปุ๋ยไม่หมดแล้วมันถอดรวงเนี่ยมันจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรคพี่น้องเป็นบ่อเกิดแห่งโรค เออ เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูจุดนี้ เห็นไหมมันถอดยอดทั้งใบโค้งแบบเนี้ย ข้าวเนี่ยเวลามันถอดยอดทั้งๆที่ใบมันยังโค้งเขียวแบบเนี้ย มันเสี่ยงที่จะเป็นโรคพี่น้องเพราะว่าอะไร สำคัญก็คือเรื่องน้ำค้างพี่น้องเรื่องน้ำค้าง มันจะมาเกาะพวกนี้มันสิเป็นเชื้อโรคเชื้อราได้แต่ตรงกันข้าม ถ้าข้าวมันถอดรวงแล้วเนี่ย ใบมันตั้งชี้ตรงแบบเนี้ย เห็นไหม น้ำค้างเนี่ยมันจะไม่มาเกาะพี่น้องเออเห็นบ่แต่ถ้าบริเวณเนี้ย เห็นไหมถ้าใบมันโค้งมาเนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆถ้าลมมาหรือฝนมาหรือหมอกมามันก็ เสี่ยงที่ข้าวจะล้มด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย การใส่ปุ๋ยรับรวงจึงมีผลพี่น้อง มีผล คือใส่ช้าใส่ผิดช่วงเวลาอะไรพวกเนี้ยใส่มากเกินไปอะไรพวกเนี้ยมันมีผลพี่น้องมีผลเออใส่ปุ๋ยแค่ใส่แค่ใส่ปุ๋ยช้า แค่เหตุผลเดียวนะเออแต่ส่งผลทำให้เกิดหลายๆโรคหลายๆปัญหาเลยเด้เออใส่เยอะเกินไปเออข้าวใบเขียวเออถึงไม่ล้มก็อาจจะเป็นโรคเชื้อโรคเชื้อราหรือว่าเน่าคอรวงเออหรือไม่ก็ถ้าใส่เยอะเกินไปเออข้าวไม่เป็นโรคแต่ว่าข้าวล้มเออเพราะว่ามันหนักใบเออต้นข้าวมันเขาเรียกว่าต้นข้าวมันเขียวมันอวบน้ำเออพอลมพัดมาฝนพัดมาหนักรวงเออเสี่ยงที่ทำให้ข้าวล้มอีกเห็นบ่เพราะฉะนั้นนี่การใส่ปุ๋ยจึงจึงสำคัญพี่น้องจึงสำคัญเออสิใส่หน่อยใส่หลายสิใส่สูตรไหนก็ดูพิจารณาต้นข้าวเป็นหลักพี่น้องดูต้นข้าวเป็นหลักเลยเออถ้ามันแคระแกนเนี่ยเราก็เน้นตัวหน้าให้มันเยอะกว่าตัวท้ายแต่ถ้าข้าวเราสมบูรณ์เขียวอยู่แล้วเนี่ยเราก็เน้นตัวท้ายให้มันเยอะกว่าตัวหน้าเออคือการใส่ปุ๋ยเนี่ยมันต้องเขาเรียกว่าหนักหน้าหนักหลังหรือไม่ก็เสมอหน้าเสมอหลังอะไรพวกนั้นต้องดูที่ความพร้อมพี่น้องดูที่ความพร้อมเออก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้องมาเล่าสู่กันฟังมาดูพามาชมรวงข้าวพี่น้องสำหรับข้าวข้าวดอพี่น้องข้าวดอข้าวเหนียวดอเห็นบ่มันถอดยอดถอดห่วงแล้วเด้อพี่น้องเด้อถอดยอดถอดรวงแล้วเด้อผมถึงบอกว่าข้าวเนี่ยใส่ให้มันถูกช่วงถูกเวลาพี่น้องเออข้าวเหนียวกขหกหรือว่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็เหมือนกันพี่น้องเออข้าวเนี่ยมันจะถอดรวงในช่วงกลางเดือนตุลาก็คือกลางเดือนหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยวันตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยจะต้องใส่ปุ๋ยรับรวงให้ได้พี่น้องเออถ้าใส่ไม่ได้ก็คือจบเออถ้าเลยจากนั้นไปมันก็ใส่ไปก็ได้ประโยชน์น้อยแล้วพี่น้องเออเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาบอกกล่าวเล่าเรื่องว่าข้าวถอดรวงข้าวถอดยอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่อ่ะโอเคประมาณนี้ครับผมเล่าสู่กันฟัง